สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมตั้มวัยรุ่นทำกิน วันนี้พามาดู เอ็ม หกสอง ครับ จากที่ เมื่อตอนเย็นนี้ เมื่อวานครับ ฝนตกหนักมากครับ หารถถ่ายไม่ได้ครับ มีอยู่คันเดียวครับ มี เอ็ม หกสอง คันเดียวครับ มาเก็บงานครับ นี่ครับ เหลืออยู่สองนาครับ ก่อนฝนจะตกนี่ดินแข็งมากครับ ถ่ายไม่ได้ครับ ตอนนี้นี่น่าจะคุยกับลูกค้าอยู่ครับ ลูกค้าโทรมาช่วงนี้ฝนตกครับ งานมันเยอะครับ เขาเร่งกันเยอะครับ ธรรมดาครับ ช่วงนี้ แรงมานานก็ ฝนตกมาถูกช่วง จะหว่านข้าวพอดีครับ ไถไม่ทันครับ รถมีเป็นร้อยก็ไถไม่ทันครับ ช่วงนี้ รถเยอะขนาดไหนก็ไม่ทันใจคนหรอกครับ เมื่อไหร่จะเริ่มเนี่ย วันนี้หลานพามาครับ หลาน เมล ชื่ออะไรนะ เร็ว สวัสดีครับก่อนดิ เร็ว ไม่เอาครับ มันไม่เอากล้องเลยครับ ว่าจะให้มันสักร้อยหนึ่งไม่เอาครับ อ่ะ จัดไปครับเพื่อน คุยกับลูกค้า ตกลงกันได้แล้วครับ ลุยงานครับ นามันเป็นทรงสามเหลี่ยมครับ นาอย่างนี้นี่ รถไถก็ ไถยากนิดหนึ่งครับ ต้องถอย ถอยเอาบ้างครับ เอ็ม หกสอง นี่ลุยได้หมดนะครับ ดูครับ ดินเปียกๆครับ ดูครับ ตามมุมยังมีน้ำอยู่เลยครับ ไถได้สบายครับ รถเบากว่าเดิมอีกครับ ดูครับ ต้องถอยเอาครับ ถ้าบ้านผมวันนี้ไม่มีใครออกครับ เมื่อคืน เมื่อวานฝนตกหนัก อะไร บุรี ดูครับ ขี้ไถครับ ไม่หรอก หลานมันดื้อครับหลานมันวิ่งตามครับ มานี่มานี่มา ถอยเอาอย่างเดียวครับ หน้าสามเหลี่ยมครับ อือ ดูขี้ไถครับ เข้าลึกมากครับดูครับ เพื่อนๆท่านใดที่คอมเมนต์มาว่าให้รีวิว ตั้งผ่านตั้งอะไรเนี่ยเจ้าของบอกว่าเอาไว้ก่อนครับ เอาไว้ทีเดียวเลยคลิปเดียวเลยครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยกันนะครับ แมนแมนมานี่แมน คูโบต้านี่ใช้ดีจริงครับ ถ้าพูดไปก็แทบจะทุกรุ่นเลยครับถ้า ถ้าเกี่ยวกับงานนานะครับไม่เกี่ยวกับงานไร่งานสวนนะครับ แต่ เอ็ม หกสิบสอง ก็ ถ้าความคิดผมก็เหมือนจะใหญ่ไปครับถ้า จะเอามาไถนา ทำนา ถ้านาน้ำนี่สู้พวก ห้าสิบ ห้าสิบลงไปไม่ได้ครับสี่สิบ สามหก สี่สิบ ห้าสิบนี่น่าจะ คล่องตัวกว่าครับ แต่เสียเกลนี่ช่วงไถนานี่แกเอาหมดครับ ต่อให้ยากกันไหนครับถ้า เจ้าของนามาบอกนี่ สตาร์ทรถทันทีครับล้อหมุนทันทีครับ ไม่มีคำว่าเดี๋ยวก่อนครับ ธรรมดาครับคนใช้ง่ายงานก็เยอะปกติครับ ครั้งแรกเคยใช้ได้ครั้งต่อไปเขาก็ใช้บริการครับ ถ้าใช้แล้วลีลา นู่นนี่นั่นก็ คนเขาไม่ค่อยอยากใช้กันครับ เสียอย่างเดียวครับ ไถนาบ้านผมนี่เส้นเป็นปีครับ ส่วนน้อยครับที่ ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งให้นี่ส่วนน้อยครับ ไม่เกินเดือนให้นี่น้อยมากครับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่เกี่ยวข้าวเสร็จนู่นแหละครับ คนขับรถไถก็ต้องหาเงินไปหมุนค่าน้ำมันเองครับ จะไม่ทำก็ไม่ได้ครับ คนมีรถไถนี่ ไม่มีเงินค่าน้ำมันก็ต้อง ต้องหามาให้ได้ครับจะกู้จะอะไรก็ช่างครับ ต้องหามาให้ได้ครับ เก็บหัวนาแล้วครับนานี้ เหยียบโชว์ครับเหยียบโชว์ครับ ดินเหนียวก็ไปได้ครับสองไฮครับ จูนปั๊มนิดนึงก็ไปได้เลยครับ โอ้ย อ้าว อันนี้
នោះហើយអានេះឬក៏នោះនៃលេចនោះ
เจ้าถอยเหรอ
បុកហើយ
โอ้โห
តោម រត់ខូចរត់ពុកលោខូចឲ្យទៅរៀប
หกโลนะ
លោគេនំទៅដករបស់អ្នកមើលនេះម៉ាញ់
นี่ครับดูหน้าตาเสียเกลครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับเบอร์โทรก็ หนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ครับ <laughs> เบอร์โทรดี กระจังใหม่นะอ๋อนี่ครับ นี่ครับเสียเกลเขาเพิ่งสั่งมาครับ นี่ครับ ตัวค้ำกระจังครับ ตัวค้ำกระจังหน้าครับ เท่าไหร่ครับเสียเกล เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งคู่ อ๋ออันละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทครับ ไม่เอี่ยมครับได้ข่าวว่าเพิ่งสั่งมา เมื่อเช้าครับเมื่อเช้าเมื่อเช้าเมื่อวานนะครับไม่ใช่วันนี้ครับเมื่อเช้าเมื่อวาน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ตั้มวัยรุ่นทำกินด้วยกันครับ อ่ะฝากกดติดตามให้หน่อยดิ
ตำรวจทำกิน
เออเจ๋วมากไอ้หนู